เมื่อสักครู่นะครับจับกุมยาเสพติดนะครับก็เป็นยาบ้าล็อตใหญ่จากสองเครือข่ายนะครับได้มากถึง สิบสอง ล้านเม็ดนะครับคุณผู้ชมมากันที่คดีนี้กันหน่อยนะครับก็ได้ยาบ้าก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เม็ดครับคุณฟารุกซึ่งตำรวจกาญจนบุรีนะครับก็ได้มีการรวบตัวชายคนหนึ่งอายุกว่า
ครับ
สี่สิบ ปีนี่นะครับบริเวณคาด่านตรวจเลยทีเดียวอยู่ที่แยกทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้า
อืม
สามหมื่น เม็ดและเฮโรอีนนะครับตราสิงโตเหยียบลูกโลกอีก ห้าสิบเจ็ด แท่งด้วยกันเจ้าตัวยังปากแข็งให้การภาคเศษโดยอ้างว่าคนที่ชื่อว่าผู้กองเปียกเนี่ยซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงมอบรถเก๋งให้ไม่ทราบว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ภายในครับ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยเรื่องนี้นะครับจากพันตำรวจเอกมนตรีแตงโตผู้กำกับการสภ.ทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดภาคเจ็ดหรือชื่อย่อก็คือชปสเจ็ดนะครับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตชดหนึ่งสามห้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจับกุมตัวนายพีรพงศ์อายุ สี่สิบสอง ปีหรือว่านายสอนนะครับพร้อมด้วยของกลางเป็นเฮโรอีนตราสิงโตเหยียบลูกโลก ห้าสิบเจ็ด แท่งน้ำหนักประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมเศษๆแล้วก็ยังมียาบ้าอีกจำนวน สามหมื่น เม็ดมีรถเก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตนะครับสีเทาโดยเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับเนี่ยฮะเมื่อสักครู่ก็เป็นรถยนต์ป้ายทะเบียนชัดเจนนะครับที่ใช้ในการลำเลียงแล้วก็ขนยาเสพติดล็อตดังกล่าวนั่นเองก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่ที่กำลังพยายามเนี่ยฮะทั้งมุดเข้าไป
ครับ อืม ครับ
นะฮะด้านล่างหรือว่าด้านใต้ของรถเก๋งคันนี้เพื่อที่จะดูจุดตรวจในการซุกซ่อนยาบ้านั่นเองครับ ผู้กำกับการสภ.ทองผาภูมิเปิดเผยนะครับว่าสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมติดตามขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายของนายสอนนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดและจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่านายสอนมีรถเก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตอยู่หนึ่งคันแต่ว่าใช้ชื่อพี่สาวเป็นผู้ครอบครองทีนี้ต่อมานะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิก็ไปพบรถเก๋งคันดังกล่าววิ่งมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรีแล้วก็มุ่งหน้าจังหวัดกาญจนบุรีและเมื่อมาถึงจุดตรวจนะครับเจ้าหน้าที่ก็โบกแล้วก็เรียกส่งสัญญาณให้คนขับเนี่ยหยุดรถเพื่อที่จะขอตรวจค้นแล้วก็ทราบชื่อคนขับก็คือนายพีรพงศ์นี่นะครับส่วนผลการตรวจค้นปรากฏพบยาบ้าสิบห้ามัดนับแล้วเนี่ยนะครับอยู่ที่รวมประมาณ
อืม
สามหมื่น เม็ดซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะคนขับแล้วก็ปิดทับด้วยพรมปูพื้นอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีเฮโรอีนอย่างที่บอกนะครับ ตราก็คือสิงโตเหยียบลูกโลกเนี่ยฮะผมก็พยายามดูเหมือนกันนะฮะนานๆได้อ่านทีนะฮะว่ามีตรานี้ด้วยนะครับเป็นสิงโตเหยียบลูกโลกนี่นะครับซุกซ่อนอยู่บริเวณตัวถังข้างซ้าย
ครับ
รวมถึงตัวถังข้างขวา และที่บริเวณใต้เบาะผู้โดยสารด้านหลัง รวมทั้งหมด สาม จุดด้วยกันจำนวน ห้าสิบเจ็ด แท่งสำหรับเฮโรอีน หลังตรวจพบของกลางเจ้าหน้าที่ได้มีการคุมตัวผู้ต้องหารายนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ทองผาภูมิต่อไปครับ นายพีรพงศ์ผู้ต้องหาให้การในเบื้องต้นบอกว่าได้รับการติดต่อจากผู้กองชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งประเทศเมียนมา บอกว่าจะมีการมอบรถเก๋งคันดังกล่าวให้กับตน แล้วก็ให้ไปโอนรถกับนางสาวเจี๊ยบที่เมืองกาญจนบุรี โดยผู้กองได้ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ ซึ่งตนก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับว่ารถเก๋งคันดังกล่าวนี้มีนางสาวเจี๊ยบ พี่สาวของนายอดิศรผู้ต้องหาตามหมายจับศาลทองผาภูมิในคดียาเสพติดเป็นผู้ครอบครอง โดยตนเนี่ยมาทราบในภายหลังว่าในส่วนของนายอดิศรจะมีการนำรถเก๋งคันดังกล่าวไปใช้หนี้ให้กับผู้กองนะครับแทนค่าค้างชำระยาเสพติด ซึ่งตนก็ขอปฏิเสธว่ายาเสพติดดังกล่าวที่ตรวจถูกตรวจยึดได้นั้นไม่ใช่ของตน แล้วก็ไม่ทราบมาก่อนด้วยว่าภายในรถคันนี้มียาเสพติดซุกซ่อนตามมาด้วย ถึงแม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ก็เลยคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการให้การในครั้งนี้เบื้องต้นก็ยังปฏิเสธอยู่เจ้าหน้าที่จะว่ายังไง
อืม ครับ
แต่ก็ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานก่อนนี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องสืบอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วเป็นไปตามคำให้การไหม
ใช่ครับ
หรือว่ารับแค่รถเก๋งคันนี้มา
อืม
แต่ว่าในส่วนของนายอดิศรอีกคนนึงเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหา แล้วก็นะฮะคงจะต้องมีการถูกจับกุมตัวหลังจากนี้กันต่อไปนั่นเองครับ
ครับ